สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับผม อันที่จริงคลิปนี้เคยลงไปแล้วนะครับ แต่ว่าตอนที่ลงเขาไม่ได้บอกว่ามันติดลิขสิทธิ์นะครับผม เนื่องด้วยมีเสียงเพลงประกอบนะครับ ก็เมื่อก่อนก็ลงก็ไม่เห็นมีลิขสิทธิ์นะครับ เสียงนี้แต่จู่ๆนะครับ อาจจะตรวจสอบในภายหลังหรือเปล่า ไปดูแล้วติดแดงนะครับผม ก็เลยจำเป็นต้องโหลดมาเก็บ แล้วก็ลบต้นฉบับออกนะครับผม ลบออกจาก YouTube เลย ติดแดงประมาณ 20 คลิป หรือมากกว่านั้น ดีนะครับไม่โดนปิดช่อง ก็เลยต้องนำกลับมารีเทิร์นใหม่นะครับ ในเมื่อเสียงเพลงมันใช้ไม่ได้นะครับ ก็เอาเสียงนี่แหละนะครับผม เอาเสียงผมเองนี่แหละ มันจะได้ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ เป็นลิขสิทธิ์ของตัวเองนะครับ โนพอมแพม ไม่มีปัญหานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม นี่เป็นสำนักของแม่ชี เป็นองค์พระแม่ อะไรก็ลืมไปแล้วนะ เป็นก่อตั้งเป็นสำนักนะครับ มีคนศรัทธาเลื่อมใสมากมายนะครับ มีลูกศิษย์ลูกหา ถวายที่ดิน ถวายรถเป็นจำนวนมากนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่ศรัทธาครับ ไม่ว่ากัน แต่ท่านก็เดินสายทำโรงทาน จังหวัดนั้นจังหวัดนี้นะครับผม สาธุบุญนะครับ ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับผม ครับผมครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่รับชม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ร่ำรวยทุกท่านครับผม